ทุกคนครับ นี่คือบรรยากาศโถงขาเข้าระหว่างประเทศของวันที่ สิบห้า นะครับธันวาคมนะฮะ ผมอะตั้งใจจะไปดูขาออกนะ แต่วันนี้ขาเข้าเยอะขนาดนี้ทุกคน เอาไงดี ไปดูขาเข้ากันหน่อยครับ เริ่มจากในโถง Exit B-Boy วันนี้นะครับ ชั้น สอง ประตู ห้า ต่อประตู หก นะครับ ผู้โดยสารยังทยอยออกกันมาเยอะมากทุกคน นี่คือ ผมว่าค่อนข้างหลากหลายนะ ทรงยุโรปนะครับ เอเชียนะครับ จีนนะฮะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นทรงกรุ๊ปทัวร์นะ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมีหรือเปล่านะฮะ ทุกคน ชั้น สอง ประตู ห้า ซึ่งเป็นทางผ่านของ Exit B-Boy นะครับ คือเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ บ่ายวันนี้นะครับ ประมาณบ่ายสองต่อบ่ายสามนะครับ คือชั้น สอง ประตู ห้า ผมว่าผู้โดยสารออกกันแบบจุกมากตอนนี้ครับ ออกจุกจริงๆ น่าจะเยอะกว่าช่วงหลายๆวันที่ผ่านมาด้วยนะครับ ผมเดินลงจากชั้น สาม นะครับ เพื่อจะมาดูบรรยากาศชั้น สอง ประตู สี่ นะครับ ข้างหน้านะฮะ ชั้น สอง ประตู สี่ วันนี้นะครับ วันศุกร์นะครับ สุดสัปดาห์นะครับ ผู้โดยสารลงมากันจุกมากนะ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้คือมาเป็นกรุ๊ปทัวร์หรือมากันเอง แต่ว่าตอนนี้คืออ่ะเลนวายเท่านั้นนะครับ ชาร์จแบตกันด้วยในเวิร์กนี้นะครับ คือล้นเลยฮะ ล้นมากในตอนนี้นะ ล้นสุดๆ ว่าผมตัดสินใจเดินทะลุเพื่อจะออกไปดูด้านนอกอาคารนะครับโหสงสัยต้องเลนวายเท่านั้น เดินไปออก เดินออกไปเดินดูด้านนอกอาคารนะครับ ชั้นสองประตูสี่นะฮะดูบรรยากาศข้างนอกกันหน่อยฮะอ่ะระหว่างทางนะทุกคนก็จะมองเห็นข้างล่างนะครับ ชั้นหนึ่งประมาณประตูสี่นะครับ ที่มีคิวเรียกแท็กซี่อยู่นะครับ แต่วันนี้ถือว่าไม่เยอะนะฮะ ดังนั้นผมคิดว่าผู้โดยสารเนี่ยน่าจะออกชั้นสองกันเยอะนะทุกคนดูดิ อ่ะเลนวายไปหน่อย ชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ น่าจะออกชั้นสองกันเยอะเลย ด้านนอกอาคารชั้นหนึ่งประตูสี่วันนี้นะครับ โอ้โห ตามไปดูกันหน่อยครับ ว่าผู้โดยสารออกไปทางไหนกันไปขึ้นรถที่ไหนกัน อยู่นี่กันเองครับทุกคนด้านนอกอาคาร ผมรู้สึกว่าเทรนด์ตอนนี้ของผู้โดยสารที่เดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อเข้าในตัวเมืองนะครับ จะใช้บริการรถที่มารับที่ชั้นสองกันเยอะนะฮะ โซนนี้ผมพูดเลยว่าไม่ได้มาเป็นทัวร์ใหญ่นะครับ อย่างมากก็อาจจะเป็นทัวร์เล็กอย่างที่เราพูดพูดกันมาตลอดนะครับเลนวายแล้วเลนแคบหน่อย จากชั้นสองประตูสี่โซนนี้คือเป็นโซนด้านนอกนะทุกคนแล้วดูจำนวนรถตู้รถยนต์ที่มารับนะหนึ่ง สอง สาม สี่แถวนะที่จอดกันอยู่อ่ะต้องเลนวายแล้วมั้งฮะ คือการจราจรอาจจะเหมือนจะติดขัดนิดนึงนะแต่ว่าผมว่าค่อนข้าง flow ยังยัง flow ได้อยู่นะมันมาเป็นเออ กันแน่นๆแบบนี้เลยฮะเนี่ยผู้โดยสารตีกอล์ฟนะฮะ และบางส่วนทุกคนออกจากชั้นสองประตูสาม <laughs> มีเจ้าหน้าที่มาคอยกำกับเวลานะครับ เดินออกข้างนอกอาคารมาที่ บริเวณทางจอดรถสำหรับผู้โดยสารที่จะมาเรียกรถข้างนอกก็ได้เลยแต่นี่คือเป็นรถที่ผมคาดว่าคือจองมาแล้ว เป็นรถที่นัดเวลากันมาแล้วไม่ว่าจะเป็นรถโรงแรมรีสอร์ทหรือรถของทัวร์เอเจนซี่เล็กๆนะครับที่มากันเป็นกลุ่มเล็กๆแบบนี้นะครับอยู่ข้างนอกเลยฮะ ป้าครับทุกคนช่วงนี้ถ้าจะเดินทางกันนะ plan เวลาดีๆด้วยนะครับ plan เวลากันดีๆเลยนะฮะเพราะว่ามีผู้โดยสารทยอยออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเข้าเมืองกันเยอะมากๆครับในช่วงเย็นวันศุกร์วันนี้ครับเดี๋ยวเราเข้ามาในตัวอาคารทุกคนที่ชั้นสองประตูสามเป็น meeting point รอดูเลย รอดูบรรยากาศอ่ะผมเรียนไว้รอไว้เลยแล้วกันเพราะเวิร์กนี้นี่คือผู้โดยสารแน่นมากอ่ะพี่ๆทัวร์ที่มารอรับลูกค้าทุกคน meeting point วันนี้ ผมถือว่าแน่นเหมือนกันนะ แค่ผู้โดยสารที่ยืนรออยู่อ่ะทรงเกาหลี ตีกอล์ฟนะครับ อู้เยอะมากทุกคน แน่นจริงอะไรจริง Meeting Point วันนี้นะครับผมแทบจะไม่ได้ยินภาษาไทยเลยอะ มีแต่ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาเกาหลี ภาษา ฝรั่งนะครับโซนยุโรปนะบางทีผมก็ฟังไม่ออกนะครับนี่ผมพยายามเดินวนดูอยู่นะ มาฮะใครจะมา เออวางแผนเวลากันดีๆด้วยนะครับผมเดินจากชั้นสองประตูสามนะครับเป้าหมายคือทะลุไปที่ชั้นสองประตูสี่ที่เราเดินออกมาตะกี้อ่ะเปลี่ยนเป็นเลนวายใหม่ อาจจะเดินลำบากนิดนึง ขออภัยผู้โดยสารทุกท่านด้วยนะครับ เวิร์กนี้เป็นเวิร์กของ บี พี Tour Agency นะครับที่มารอรับอยู่ทุกคนดูป้าย แล้วก็ความหลากหลายของผู้โดยสารนะครับ เอเชียเกาหลีจีนญี่ปุ่นอินโด อินเดีย อุ้ยทุกคนดูจังหวะที่ผมเดินผ่านนะฮะเอาดูฮะ คือ ค่อนข้างแน่นเหมือนกันครับชั้นสองประตูสี่เป็นจุดทางออกหลักของ ผู้โดยสารที่มาจากต่างประเทศนะครับแล้วเข้ามาที่ Exit B-Boy นะครับเขารู้ทางนี้ แค่พอสมควรแต่เห็นความจอยของผู้โดยสารแล้วผมคิดว่าค่อนข้างสนุกเลยฮะ ดูมุมกว้างไปแล้วกันนะครับ ผมขึ้นมายืนที่ชั้น สาม ประตู สาม นะครับ เพื่อมองไปยังชั้น สอง ประตู สี่ ต่อประตู ห้า และ Exit B-boy ด้านนู้นนะทุกคนดูบรรยากาศ ความแน่นนะครับของผู้โดยสารนะครับ ที่เดินทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิในช่วงเย็นวันศุกร์นะครับ ถือว่าเข้ามาจุกเหมือนกันนะครับ จุกมากๆ ยังไงดีตอนนี้ ผมอะตั้งใจที่จะเดินไปที่ Exit สี่ Cat Mail นะครับ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นชั้น สอง ประตู สี่ นะครับ ต่อชั้น สอง ประตู สาม ต่อประตู สี่ นะครับ ดูจำนวนคนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินต่อไปเรื่อยๆเลยครับ ว่าทางเดินของผู้โดยสาร International Arrival ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ จาก Exit B ไป Exit C เนี่ยคนจะยังหนาแน่นต่อเนื่องหรือเปล่าฮะ ไหนๆผมขึ้นมาผ่านชั้น สี่ แล้วนะครับทุกคน ผมพามาดูบรรยากาศของต้นคริสต์มาสใหญ่ยักษ์นะครับ ที่อยู่ตรงกลางโถงของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ นี่คือใหญ่มากทุกคน แล้วด้านบนของพี่ดาวนะครับ ก็คือแทบจะแบบแตะกับคานข้างบนเลยนะครับทุกคน สวยฮะ มาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่ก่อนเดินทางกันได้ครับ ถ้าไม่เล่นไปทุกคน ผมเดินมาที่ชั้น สี่ ด้วยไหนๆก็มาแล้วนะ ดูบรรยากาศผู้โดยสารขาออก International Departure ของสนามบินสุวรรณภูมิวันนี้กันด้วยนะฮะ มีทั้งผู้โดยสารที่มาเป็นกรุ๊ปทัวร์และมาเดี่ยวนะครับ ขนมนมเนยที่ซื้อจากไทยไปกล่องเกลึงนะครับ เพียบเหมือนกันนะทุกคน มาครับผมมาที่ชั้น สอง ประตู แปด นะครับทุกคนก็เป็นทางเข้า ของผู้โดยสารที่เดินออกมาจาก Exit C Cat Mail นะครับเข้ามาในตัวอาคารเพื่อจะลงไป ขึ้นรถนะครับสำหรับกรุ๊ปทัวร์นะครับหรือไปรถสาธารณะนะครับเรื่องนี้ถือว่าผู้โดยสารเริ่มทยอยมาแล้ว ผมดูทรงและเป็นผู้โดยสารหลากหลายนะครับไม่แน่ใจมาจากเที่ยวบินอะไร Ethiopian Airlines หรือเปล่าคือหลายทวีปมากครับตอนนี้ในช่วงบ่ายบ่ายสามนะครับเที่ยวบินจะค่อนข้างหลากหลายนะครับยุโรปเอเชียญี่ปุ่นเกาหลีจีนนะครับมากันอย่างหนุบหนับมากๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โถง Exit C Cat Mail ชั้นสองประตูเก้าต่อประตูสิบนะทุกคนเริ่มมีผู้โดยสารทรงยุโรปทยอยออกมานะ เฮ้ยผมว่าช่วงบ่ายเนี่ยของวันนี้นะวันศุกร์ที่สิบห้าธันวาคมมีบรรยากาศของผู้โดยสารทรงยุโรปทยอยเข้ามาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันต่อเนื่องมากๆนะครับคือหนาตากว่าเอเชียเลยนะตอนนี้ และอย่างที่บอกมาเสมอนะครับตอนนี้นะครับอาคารผู้โดยสารขาเข้าชั้นสองนะครับผู้โดยสารสามารถออกกันได้ทุกประตูนะครับประตูหนึ่งถึงประตูสามก็จะเป็นของ International Arrival นะครับส่วนประตูเอ่อสามประตูสามประตูสี่เป็นต้นไปนี่คือ International Arrival นะครับก็มากันจุกๆเลยฮะแล้วก็สามารถออกไปขึ้นรถด้านนอกอาคารกันแบบนี้ได้เลยแบบง่ายๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถตู้นะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นรถบัสแบบนี้นะทุกคน ก็มีนะ ถือว่าหลากหลายมากๆครับ เอาละครับทุกคนวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้น่าจะได้เห็นบรรยากาศความคึกคักของสนามบินสุวรรณภูมิไปทั้งแบบขาเข้าแล้วก็ขาออกเลยหวังว่าจะชอบคลิปการพาไปอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมิแบบทันเหตุการณ์กันแบบนี้นะ
นะฮะ
high season กันแบบนี้นะครับกดแชร์กด
ฝากกดไลค์
subscribe คลิปแล้วก็ช่องให้ผมด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ